สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพามาชมดูการปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน สำหรับมือใหม่ที่หัดเริ่มปลูกต้นทุเรียนเล็ก ปลูกแบบไหนให้โตเร็วนะครับทุกคนเรามาดู ซึ่งต้นนี้นะครับ ก็ปลูกได้ประมาณ สองสัปดาห์นะครับทุกคน เริ่มแตกยอดแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าต้นพันธุ์ที่นำมาปลูกนะครับทุกคน ผมจะทำการเลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ แข็งแรงนะครับ โดยต้นนี้จะเป็นสายพันธุ์โอชิน้ำดำนะครับทุกคนจะเป็นพันธุ์มาเล ดูนะครับ เริ่มแตกยอดแล้ว ลักษณะใบของน้ำดำก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เรามาดูการปลูกนะครับ ก็คือผมจะทำการยกโครกนะครับทุกคน เล็กน้อยนะครับทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ทำการปลูกนะครับทุกคน ด้วยการหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อที่ให้ใบทุเรียนรับแสงแดดนะครับทุกคน และในการดูแลรักษานะครับ ก็คือแรกๆที่เริ่มปลูก ให้เราทำการเน้นนะครับทนรดน้ำทุกวันนะครับ ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้ง ก็คือทำการรดน้ำสม่ำเสมอนะครับทุกคน เพื่อที่จะทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเรานะครับ โตเร็ว แล้วก็แตกยอดดีแบบนี้เลยนะครับ เมื่อต้นทุเรียนเริ่มแตกยอดแบบนี้ ก็คือเราสามารถทำการใส่ฝุ่น หรือว่าใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับทุกคน โดยแนะนำถ้าเป็นปุ๋ยก็จะเป็นสูตรเสมอ สิบห้า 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 นะครับทุกคน ถ้าเป็นฝุ่นก็เน้นฝุ่นหมักแบบอินทรีย์ อย่างเช่น ฝุ่นหมักที่ทำเองจากเศษใบไม้นะครับทุกคน และก็ข้อสำคัญนะครับในการเลือกต้นพันธุ์ที่นำมาปลูก แนะนำให้ทุกคนเลือกต้นพันธุ์ใบแก่นะครับทุกคน ใบแก่นะครับ แบบนี้นะครับทุกคนนำมาปลูกนะครับ อ่ะ จะพามาดูต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ในการนำไปปลูกนะครับทุกคน ในส่วนนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับทุกคน อ่ะ จะพาทุกคนมาเลือกดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกต้นพันธุ์ที่นำมาปลูก อยากจะให้ต้นทุเรียนของเราแตกยอดดีโตเร็ว ให้เราทำการเลือกต้นพันธุ์ใบแก่จัดแบบนี้ แล้วก็เริ่มจะทำการ แตกยอดแบบนี้นะครับทุกคน และที่สำคัญ ลำต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็สามารถนำไปปลูก ต้นนี้ก็ได้นะครับทุกคน ก็สมบูรณ์นะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วนะครับทุกคน โตเร็ว และก็แตกยอดไวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ในการปลูกต้นทุเรียนสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ลองนำเทคนิค ไปใช้ดูนะครับทุกคน จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่จะมาแบ่งปัน และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ